การใช้งานนะครับเราจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปก่อนครับซึ่งเราต้องมีใบขับขี่แล้วก็ใช้เวลาลงทะเบียนประมาณ 1-2 วันนะครับวิธีใช้งานก็คือเปิดแอปครับผมเปิดแอปแล้วก็จองล่วงหน้าปุ๊บถอดสายชาร์จออกครับ เก็บให้เรียบร้อยปิดนะครับพอเราถอดสายชาร์จออกเราก็เอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยมาแตะที่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ลองกดสตาร์ทดูสินะครับก็เดี๋ยวรอเวลาเพราะว่าจะใช้งานคันนี้เราต้องจองผ่านแอปล่วงหน้า 30 นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ใกล้แล้วเหลืออีก10 นาทีเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูว่ามันจะแอร์เย็นไหมจะขับได้เร็วแค่ไหนแล้วก็จะใช้งานยังไงรอดูครับ ถัดมาครับผมเราดึงเบรกมือลง ปุ๊บเหยียบเบรกครับทำการให้มั่นใจว่าเราอยู่เกียร์ว่างเสร็จแล้วกดสตาร์ทครับ สตาร์ทแล้วทำการสตาร์ทรถแล้วนะฮะเสียงเงียบมากเลยไม่มีเสียงอะไรเลยไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยครับเดี๋ยวผมจะลองถอยหลังดูปรับเกียร์เป็นเกียร์ R ถอยหลังจะมีเสียงถอยหลังนะครับเฮ้ยถอยหลังแล้วถอยหลังแล้วไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% ครับผมรถนิ่มมากครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test ขับกันดูนะครับแต่ว่าต้องหาทางลงกันเดี๋ยวเราไปลอง test ขับกันระยะใกล้ๆครับ ด้านข้างนี้มี